จ้า จ้า <laughs> แก้วจะกินข้าว <laughs> เอ้ย หม้อนี้มีอะไรจ้า หม้อนี้มีอะไรจ้า ระวังร้อนนะคะ ถอยหลังไปอีกหน่อยก็ได้จ้า นี่เปิดพอเราเปิดแล้วพลิกอย่างนี้นะจ๊ะ ปล่อยมือค่ะ ปล่อยมือค่ะ ว้าวว้าวว้าว <laughs> น่ากินจังเลย น่ากินเอาถ้วยเอาช้อนหนูมา ถ้วยหนูมา กินเลยนั่งเลยจ้า นั่งกินตรงนี้แหละจ้า
หนูกลัวแค่มันกินข้าว
<laughs> เอ้ย แก้วแก้ว จ้า
มันหันตามหนูอ่ะมันรู้ว่าหนูกินข้าวอยู่ในจาน
หม้อร้อนนะจ๊ะ เสียบ